เอาว่างลงออกไปมึงยกลากเลย ลากไปแล้วสิไปเหยียบ
อยากบ่พี่น้อง
ฟังเด้อเหยียบเหยียบเหยียบงาน
บรรยากาศจังซี่โอ้ย
นี่นี่นี่
นี่ฮะเอาขึ้น บรรยากาศไปกินข้าวนะ ไปหาไปหาในน้ำกินไปหาเจ้ากินเศร้าครับมื้อนี้ ไปแล้วครับมีแต่มีแต่พันทั้งนั้นเลยครับนี่มื้อนี้พันเออพรานผาบุเร็วพรานซีดี บูเร็ว พาไปกินข้าวนะครับมื้อนี้สิไปหาเนื้อกินนะครับ คอยเบิ่งคอยติดตามด้วยครับเด้อสอบคลิปนี้ก็ ซอยกดแชร์กดไลค์ให้พ่อใหญ่วันดีเด้อครับเด้อมื้อนี้ เออ เว้าบ่เป็นนะครับเว้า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 หลาย เดี๋ยวค่อยเบิ่งนะครับคลิปต่อไปนะครับเอาซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวไปฮอดหน้าเลยสิพาไปเบิ่งครับบรรยากาศ อ่ารอเบิ่งนะครับเนาะนี่ครับ มาเลยเด้อครับทางไปนาเอา อากาศยังบ่เช้าอากาศยังบ่เช้าเริ่มเริ่มมีแสง
เป็นอย่างไรบรรยากาศเนาะ
เออ
สุดยอดเลย
ที่จริงอะบ่อยากเอารถใหญ่มาดอกครับเพิ่นว่ามันฝ่าวสัญญาณบ่ทันกินเพลกินง่ายก็เลยเอานี่มาที่จริงผมอยากได้รถอีแต๊กพู้นแล้วมา มันจะได้ฟินได้บรรยากาศบ้านเฮาเออ อีสานบ้านเฮามื้อนี้ครับเบิ่งโลดบรรยากาศโอ้ยอากาศพอแม่พี่น้องเอ้ยเออ อยากให้พี่ให้น้องมาเบิ่งสัมผัส
บอกบอก
หายากแล้วครับหายากแล้วครับบรรยากาศจังซี่
บอก บอกพิกัดบอกพิกัดด้วยนะว่าอยู่บ้านไหนบ้านบ้านบ้านโน้นผักหวาน
เออ เออ เออตอนนี้ก็อยู่ บ้านโน้นผักหวานนะครับ บ้านโน้นผักหวานส
ไปไปที่นู่นแหม
ีเออ บ้านโน้นผักหวานโน้นเออ
อำเภอนากลาง
อำเภอนากลางอยู่ไอ้เนี่ยหนองบัวลำพูครับผมบรรยากาศ
จังหวัดหนองบัวลำภู
ยังได้สัมผัสยังมีให้เฮาได้สัมผัสอยู่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าตอนเช้าเอ่ออยู่อยู่ไร่อยู่นานะครับ ซุมื้อเพิ่นก็สิเปลี่ยนแปลงไปหลายเพิ่นสิออกมาอยู่ไร่อยู่นากันแล้วมาแบบอยู่แบบ พอเพียงอยู่แบบพ่อหลวงเพิ่นให้เอ่อนั่นล่ะบ้านล่ะเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โอ้ยครับเป็นตาเบิ่งครับนั่น
เบิ่งเขาจะเตียง
เออนั่น
เออ
ยามมื้อเช้าก็มีความสุขครับบ่คืออยู่ในกรุงเทพกรุงไทยดอกครับ ชิงดีชิงเด่นกันญาติกันออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เออ
พุ่นน่ะ
เอาปลาเกิน
นั่นเอาปลาก่อนท่านเออ
เอาปลาเกิน
เออ เอาปลา
ปลาอยู่สาหน้าเนี่ย
เออ เออเลยโว้ย
เอา มันลักกินของกันยังไงเดี๋ยวนี้
เออข้าเขียวเด้อประมาณนี้ <laughs> เออโอ้ยผมมักมากครับเนี่ย ถึงเรียกถึงหวยผมว่าที่มาอยู่แถวนี้แล้วมักหลายนะครับเนี่ย
ที่นี่
เออยามมื้อเช้าเบิ่งอากาศ
มันลักกินของกัน
เออ โอ้ พัดใหญ่ใจสปอร์ตครับ บ้านผาเบิ่นมาป้าจักจะได้ปลาหน่อยปลาใหญ่เบิ่งเบิ่ง
ปลาได้กินได้เอา
เออปลาได้กินหมดเออมากันหลายคนอยู่อยู่ข้างหน้าก็มีอยู่ เดี๋ยวสิถ่ายไปให้เบิ่งเรื่อยๆครับมื้อนี้ เดี๋ยวผมอาจจะบ่ได้ไลฟ์สดดอกสิเก็บเป็นวิดีโอตัดต่อไว้เบิ่งหลาย อี พี เออ
คันเมาเราก็นอนตัวบ่ต้องหาปลา
กันเมากันแล้วก็นอนครับเออ
ปลาสร้างแม่มาแล้วอยู่ในสายตัว
เออ เออ
บ่ลังหนีดอก
เออ เพิ่นว่าสิไปพุ่นนี้ต่อมื้อนี่สวยอ่ะกินง่ายแล้วอ่ะ
เออ
ไปหา
ลงหัวแดงเลย
เออ
หาท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวมื้อนี้ก็ถือว่า มาพักผ่อนพร้อมครับ ไปพักผ่อนไปละลายที่ที่เฮ็ดเป็นพี่พี่ไว้เบิ่ง บรรยากาศยังมีให้เบิ่งอยู่ครับนี่ยามมื้อเช้าโอ้ยผู้ใดบ่ได้มาเห็นบ่ได้มาสัมผัสคนอยู่ในกรุงเทพคนอยู่ในตัวเมืองครับคนอยู่เมืองนอกก็ดี คนอยู่ต่างประเทศก็ดีครับแต่ได้เบิ่งแล้ว
โอ้นี่เขาว่าสาสาสาพ่อใหญ่ใจมัน
เออ
เออ
เอ้า
เออ
ว่าแล้ว
เออ
ผมนึกว่ามันสาตัวลงลบ
สาสาเดี๋ยวลาสาแล้วล่ะอยู่พุ่นน่ะ
ไม่
โอ้ยมันอยู่ข้างในแหมอยู่กับ บ่อโซลาร์เซลล์แหม นี่ครับนี่ แต่ว่ายามฝนก็อย่างหนึงยามแล้งก็อย่างหนึง บ้านเฮาจะได้สัมผัส กลิ่นไอ
นี่สาพ่อใหญ่บินมัน
เออ
เออโอ้เพิ่นมาเอาแล้วบ่
โอ้ยบ่เหลือสาพ่อใหญ่ก็มา
เอาเรื่อง
เออผู้ใดมาเอาอ่ะ
เด็กแล้วเขาก็บ่รู้กัน
มันรักของเรา
แต่เจ้าของหน้าก็บ่รู้เลย
โอ้คือคือคักแฮงเป็นแบบ
<laughs> เขากินหมดแล้ว
เพิ่น อยู่บ้านเฮามันเป็นจังซี่แหละครับอยากกินของผู้ใดก็กินได้ครับ
มีอิสระนะ
อิสระโอ้บ่ได้บอกบ่ได้ของเกี่ยวบ่ได้เว้าเรื่องกฎข้อกฎหมกกฎหมายกันเลยครับ
เออ บ่มีเขามาเอาไปกินโลด
บ่มีคำว่าว่าเออกินก็เด้อนั่นน่ะนี่นี่คือเอาตามสบายอยากกินเอามาเอาเลยว่าซั่นแหม โพดโพเนาะ
เอาที่สบายใจนะ
เอาที่สบายใจว่าซั่นเตือ
เออ
ครับ เออหารถฟรีว่าซั่น ที่เบาพอดี นี่ก็น้าน้องซีดีครับเนี่ยเนี่ยว่าสั้นๆแล้วว่ามีโครงการถึงเรียกว่าที่ไม่ยองกันอยู่นี่ครับเนี่ยเฮ็ดตามร้อยพ่อหลวง
อ้าวลง
เดี๋ยวจะว่าลงคุณว่ายานรถฟรีว่าซั่น
อืม
ถอยขึ้นเลยตีนี่
ขอกินเลย
ปาด ใส่โฟวินเลยบ่
เออ
ปาดทุ
ได้อยู่
นะครับคนหนึ่งนี่ก็ สวนอ้อยพ่อตาอยู่บ้านน่ะ นี่สวนอ้อยแล้ว นี่ สวนอ้อยแล้ว ครับ
หยอดไป เนี่ยที่มีบ่มีน้ำแข็งไปดำอย่างเดียว
นะครับเดี๋ยวที่ไทยเบิ่งนะครับเด้อ มาฮอดหน้าแล้วอ่ะ
อืมตะเวนไหม
เออ
เอาขึ้นน้ำลายไปใส่เถอะ
บ่ว่ามันบ่แม่นมือ
จะดีลูก
มันบ่แม่นมืออาชีพก็ยัง อัน นี่เพิ่นก็เฮาก็เลยเฮ็ดเบิ่งว่าเออมันแจ้งมันชัด
ผมว่าจอดน้ำแข็งนะวะ
บ่น้ำแข็ง
ลืมน้ำแข็งตัวนี้ไหม
โอ้ยยัน
เอาละดำนี่ละ
ลั่น ก็เว้ากันอยู่มันเราหูดับไปเลยซั่นเนาะ
ข้างรถยังบุ่มๆเนาะเคาะคักหลาย
อาซีดีลง
เออ
ลาดมอเลยลืม
เออก็ว่าลั่นสุดท้ายแหละ
ของรักษามันนะมันแข็งเนาะ
<laughs>
โอ้ถ้าบ่ฝีมือนี้บ่ได้กินเด้อพุ่น
เดี๋ยวก็มีละพูดว่าพูดว่า
จะว่าหัวอาหารมัน
น้ำอยู่ในบ่อนี่ไหลบ่
เออเดี๋ยวจะเปิดให้น้ำเลยนะสายเนี่ย
พุ่นพุ่นไว้ทอนี้พุ่น
โอ้ยนี่ละโอ้ยนี่ละ เอาไปถิ่มลงในสาเลยอันเบียร์น่ะ
บ่ติดเสีย
เย็นดิ เออ ครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งแน่มื้อนี้
แล้วไปถนน
เออเดี๋ยวมื้อนี้สิเอาปลาให้เบิ่งครับ
เมาป่าเมาป่าไปกิน
เบิ่ง ไปกินง่ายมามื้อนี้
เอาไปกินง่ายลงกันเด้อ
บ่น้อยบ่หลาย ปลาซ้ำขังไว้ครับแต่ว่าสิมีความสามารถบ่ฮู้ อยู่ที่กับ มันหน่อยมันคือพื้นที่ของนกอยู่
ใช้ได้อยู่
พื้นที่เก็บมันหน่อย
เออ
ตอนนี้ยังไล่สดกำลังสู้อยู่
แถวพื้นที่กลางทะเลมันหลาย
โอ้มันตัดต่อมันแต่งภาพได้บ่
มันจังบ่มีต้นไม้ต้นไร
เอาครับผมผมเบิ้งผมนะครับนี่โอ้ เดี๋ยวที่พาให้เบิ้งครับบรรยากาศมีแต่เสี้ยนใหญ่เลยครับเออเสี้ยนใหญ่ เบิ้งเบิ้งหาปลาครับนี่
พี่น้องมาจากกรุงเทพสิเอาปลาไปกินง่าย
เพื่อพี่น้องเรียบเลย
อืม
บรรยากาศบ้านห้องโอ้หายากครับ ผู้ใดบ่มาบ่ได้สัมผัสเสียดาย ฝากฮอด เอฟ ซี อยู่เมืองนอกครับเด้อเด้อครับชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์ให้นะ
ฝาก อันหาตลาดแน่
เออ โอ้ เอานี่ฮือนี่ลงกันสิ
คือขึ้นในบนหือลง
โอ้ยน้องใส่ตับผิดแล้วครับผม
มันก็สิมาอยู่หญ้าฟ้องอยู่แล้ว
บัดนี้เขาเดี๋ยวกลาง
มันมาอยู่นี่
วานเลย วานได้เลยครับ วานเลย
นี่เราพญาพามันสิมาอยู่นี่บัดนี้ป่า
อยู่นี่อยู่
เออ
น้อย
ที่เธอนี่แล้ว
หนาฟองมันออกบ่ได้ดอก
เดี๋ยวมีวิธีเอาอยู่
กลุ่ม กลุ่มที่ กลุ่มอันหนาปองเลยจี
นะกลุ่มด้วยเหรอ
ที่เอาดิน
ถ้าเหียกับบ่มีเหียให้เนาะ
พ่วนพ่วนทั้งใต้
เออโหสัตว์แหบ่เป็นแหวว่าซั่นฟังเลยครับพี่น้อง ลากจังไดก็ได้ว่าซั่น
มามามาเหียมาเร็วซ้ำมันถึง
เออ
ว่าท่านได้เคลื่อนง่ายหลาย
โอ้ น่าภูมิใจครับเจ้าของแหก็ได้
เออให้เอ็นไปก่อน
พูดไปว่าน้ำมันขังได้อยู่ด้วยเนี่ย
ไปบ่เศร้าแล้วท่านท่านเลย
เออ เดี๋ยวเขาจะเอาไปส่งต่อ
คืนแห้ง
เขาก็ปล่อยน้ำกินน้ำหมู่บ้าน
ปลาคอใหญ่กับมีเลี้ยงที่เอามันได้บ่ตรงนี้
บ่ได้ดอก เวลามันจำกัด
เอาตุ่มมาหลดวะ
เออไปทางนั้นเออทางที่ดีจะเข้า
ไม่ผมจวดจากอันนี้ได้จาก ปากเลยนะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเดียว
โอ้ยเกิด โอ้นตาลูกนั่นไม่เอาไปกินเถอะตา ลูกนั่นนะปัญหาครับอยากกินก็มาเอา
เมาก็มากินเจ๊
อยากเอาก็มาเอาเลยครับ
เมาก็มากิน
ง่ายง่าย เออเจ้าของหน้าก็ไม่ได้มาเอาเลยครับไม่ได้อนุญาต ว้ายคือแตก
เด็กปีนทั้งพี่เด็กปีนทั้งพี่
โอ้
เด็กปีนทั้งพี่
เอาเลยหนึ่ง
มันห้าวบ่ได้ห้าวบ่ได้ห้าวบ่ได้เด็กปีนได้พี่ก่อนจะเพิ่มมีก็จะฝ่ายจะเพิ่มไปทั้งนั้น
บ่ โอ้ตีนมันเสียบาทนี่คือ
ปีนอยู่ในนั่นละ
คือหน่อยแท้
เดี๋ยวไฟบึ้มๆแล้ว
บอกบอก
เออ
ไอ้บึมบึม
เนี่ยดีๆนะเหยียบลงเหยียบลงคือแบบแตะลงเนี่ย
ว้าว
มันนั่นกลางไม้นะ นั่นนะ
ง่วงมาเลยมั้ง
บ่จะเพิ่ม
ได้ไปสิดี
ได้อยู่ครับ
ทำอะไรป่าเหี่ยกัน
ใครได้บ่ดี
ไล่ไหนไล่ให้เยอะ
ใกล้
เอออะไรทั้งเหี้ย
ไล่เลยเด้อ
เออไฟเริ่มถิ่นไป เฮ้ยที่ผมคิด
คือบ่ได้ใบ
เดี๋ยวเปียปลาอยู่เถอะ เดี๋ยวมันจะได้บาย มันจะมีไม้อยู่เนี่ย
หัวก็ถืออยู่
เนี่ยตีนไว้กันเด้อ
เด็กดูว่ามันฟูบ่ได้เด้อนั่นน่ะ
อย่าไปมันฟูอย่ามันฟู
แง้มฟูอ่ะ
แหฟูกระทั่งว่าถ้าตีนแหบ่จะฟู
เนี่ยอื่นมันมัดมีเผาอยู่บ่ในไกลดอก
เออ เออเนี่ยตีนไว้แตะแตะลงไว้
เนี่ยข้างหลังนี่
โอ้น้ำไหลตัวนี่
ฮะหลายตัว
พ่อว่าเลยนี่
คนสูบน้ำเรื่อยๆเนาะ
ว่า
พ่อก็เอาใช่ไหมล่ะ
ว่าที่ผมเอา
เฮ้ย
พูดพูดไปที่เราไม่พูดเอาไปเอาแม่
ไม่เลย
เฮียเฮียเฮีย
ไม่ถึงเนี่ย
นี่นี่นี่แหนั่นละ
ไม่ถึงเนี่ยเลย
เออ
นี่นี่นี่
นี่แหนั่น เปลี่ยนไป
มันเป็นงักงักอะ
นั่นละเล็กตีนอ้อมไว้แล้วก็มันยิ้มแหละ มันไม่ไปใช้ดอก
เปลี่ยนมันเป็นเผาว่าเนี่ยก็ได้ดอก
ยิงเอ้า
เดี๋ยวป่ะ
โอ้ยโหเขากู้ตัวนี้ฮะ
มันบ่เสีย
โอ้ยผมร้องมือนะ
นะ เอาปลาซะเกินเอาปลาซะเกินปลาเยอะหันหลายอยู่ด้วย
เห็นบ่
เออ
โอ้
เห็นมั้ง
พอบ่
คือพ่อจะโตเนาะ
อ้าย
บ่มีป่า
นี่แม่นี่แม่อยู่มุมนี่แม่ปลาอยู่ในเข้าแหแม่
ห้าวห้าวห้าว
ยกไปห้าวเด้อห้าวบ่ได้เด้อ
ห้าวขึ้นมา
นี่แหละมันสิมาอยู่ในป่าน่ะป้อง
เออ
เออรอให้มันแตกเข้าไปนั่นน่ะค่อยเอาดัง ไล่ตุ่มแล้วก็ยกไปเลย
พูดเตรียมมาใช่บ่ได้มา
มันบ่แม่นป่าอยู่นี่อยู่อยู่นี่อยู่บ่
คือบ่คือบ่เรียนต่ำไม้ต่ำมือเลย
อืม ไม่ ไปใส่ ยางมันฟูเนาะ
ไหนมา
ยางมันฟูตัว
ดังมันทางพูนมันมาดอก
ฮะ
นี่เห็นบ่ เนี่ยเห็นบ่เนี่ย นั่นนั่นนั่น ยกไปก็เห็นอยู่ เออเหยียบไปนี่แม่มันเหยียบดิ
ที่ว่ามันสู้ด้วยสิ
มันอยู่ฝ่ามันอยู่ในเท่านี่ละ
พูดอ่ะ
มันเหี่ยว
ได้แล้วครับได้แล้วครับตัวนึงครับโคตรโคตรสาม
โอ้มันจับ
โอ้ยไปแม่ที่ดีเดี๋ยวเอามาละ
พูดละครับ ดังปุ๊บเลย
เปลี่ยน
แหมันฟู
ลงมาเด้อ
ป่ามันลอยได้ มันเปลี่ยนเร็ว
เดี๋ยวไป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 ลงน้ำ
เดี๋ยว
ลงมาเอา
ลงไปเก็บเอาเมีย เอาผ้าทิ้งไว้ก่อนผ้าทิ้งไว้
ต่ำเลยเนี่ย
เห็น ผ้าโยนไว้แล้วก็ลงไปจับปลาได้
อืม
เดี๋ยวเนาะ นะครับนี่ นี่ครับตัวปลาครับมันเป็นพลาสติกเลยครับเนี่ย ตัวปลาครับเนี่ยเป็นๆเลย นี่ครับการจับปลาครับ
เอาว่างลงออกไปมึงยกลากเลย ลากไปแล้วถึงไปเหยียบเนี่ยอยู่คนละฟังเนอะเหยียบเหยียบเหยียบงานนี่
อยากบอกพี่น้อง บรรยากาศจะที่โอ้ย
เจ้าจะเข้าไป
เอามานี่แทน
นี่นี่นี่
นั่นแหละเดี๋ยวขอไปทำงานกันก่อน
นี่ฮะเอาขึ้น โชว์เลย
มันจะไม่ออก
นี่บ่
ออกแล้ว
โอ้ย
ไปยังนะไปยังนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หินหลาย
แหมันพุ่งมันหิวนะ
เย็นเหรอ
ยังมายังมา
อ้อมกับฟังนี่ละ
โอ้บอกหอยจูบไป
มันมือไปข้างนอก
เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวใส่ไหมเอาดีเก็บหอยไว้นั่นน่ะ
ไป
บอกหอยไว้น้ำ บอกต้นกล้วยไว้เพิ่มเรียกบอกหอยพ่อไหม
วางไว้เลยตัวไม่สีพุ่มงานละ
ต้นกล้วยดีมันโยนลง
ผ้างา
ว่าแต่เด็กปีนทั้งใต้ดีๆ
เนี่ยมันเปลี่ยน มันเรียนกับตรงนี้วะ ข้างงาเลยนะเรียกเลาะนี่นี่ดี
อุ้ย ตื่น
ได้ก็ต้องพูดพูดไปปะ ก็ได้
ไป
หลายเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็น
มันกำลังล่างวะ
หัวมันอยู่ใต้กวนนี่
เออ มาสิกินเลยก็เดี๋ยวด้วยเนาะ
โอ้นี่
สัตว์ลงเนาะยันคนมาเอาปลาแล้วเนาะ
เออ ทำไมคนมันเห็น
เรื่องบ่อน ปลาม่วงเขาเอาจนหล่อนด้วยไฟปลาเทพเป็นเจ้าของน้าเนาะสนุก
ลายควัน อืม ของหยาอีตัว ซุ่มนี่ไปใส่นี่คือหายหันยังไง
พุทธะพุทธะกันเนี่ย
เดี๋ยวมันบอกเครื่องว่าตั้งกลุ่มเอาดิ
โอ้ยเขาสิเอามาตั้งอยู่แล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยว เนี่ย
ว่าติดว่ากูว่านี่เนี่ยหนึ่งอย่าง
นี่นี่
ตัวเดียวนึงค่ะนะตัวเดียว
เออบ่ถือก็ไปหาเอาอยู่วัด
เอาเป็นไปเลยเอาว่า ให้เสียไป
งานร้อยไปมันบ่ลงบ่ขึ้น
เออแต่ว่ามันมีเขาอีกแล้วมันบอกเขาเลย เดี๋ยวเฮียหมดปะ
เมื่อวาน
นั่นเพื่อนนะ
เหยียบมาเอามาเหยียบ